10 วันแค่นั้นเองฝนตกบ่อยแล้วก็ฉีดบ่อย7 วันครั้ง ฝนไม่ค่อยตกก็10 วันครั้งอย่างเงี้ยครับ เนาะและแองเจิ้ลซีโร่ฉีดวันเว้นวันเพื่อให้ใบมันกลาง ตัวนี้คือทำให้ใบแก่เร็วกลางเร็ว เพราะฉะนั้นตอนที่ มันเริ่มดอกบานแล้วเป็นหางแย้เขากลัวใบมันไหลก็คือกลัวแตกยอดอ่อน พอกลัวมันเริ่มปลีออกมานิดนึงเอาตัวเนี้ยฉีดดักไว้เลย3 วันครั้งเชื่อไหมใบที่ออกมามันจะกุดไปเลย แล้วมันกลางออกมานิดเดียวเล็กนิดเดียวแล้วเขียวเลย แล้วก็เติม ตัวขาวเหลืองเข้าไปสะสมอาหารได้อีกนึกออกไหมครับ เพื่อยืดดอกนะครับขั้วเหนียว แล้วก็ตัวขาวแล้วก็ชัวร์ หลังจากที่ทุเรียนออกดอกมา 20-30% เราฉีดคู่นี้เข้าไปได้เลย สะสมนะครับทุกๆ 7-14 วันอย่างนี้ครับเนาะมันใช้ได้ตลอดทุกช่วงอยู่แล้ว ถ้าไม่เชื่อนะลองไปถามชาวสวนดูที่เขาทำสวนทุเรียนจริงๆนะ ในโกดังของเขามีแทบทุกตัวเลยจริงไหมครับ
จริง
แคลเซียมโบรอนแมก
อืม
นะสังกะสีซิงค์กรดอะมิโนสาหร่ายมีหมดเลยยาลา นะครับแต่ทำไมไม่เป็นของเรา เพราะของเราก็มี แล้วถ้าเขารู้ว่าของเราได้จับคู่จ่ายด้วยครับ ได้เงินคืนสารแพคโคเนี่ยจะทำให้ทุเรียนเครียด
อืม
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ต้องเครียดถึงจะออกลูก
อืม อืม
แสดงว่าพอฉีดสารแพคโคเข้าไปที่ใบ เมื่อก่อนมันจะลาดที่โคนมันจะตายเร็ว
ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครลาดโคนแล้วก็คือฉีดที่ใบ
อืม
พอฉีดที่ใบปุ๊บเชื่อไหมครับรากทุเรียนที่มันแตกเป็นตะขาบ ตรงปลายของรากมันจะขุดเป็นปมเลย
เป็นปม
อืม
เนื้อไหมมันเป็นก้อนเลยขมวดเคยเห็น
อ๋อ มันยังกับตักอยู่ใน
ดึงถั่วไหมถั่วฝักยาวไอ้ถั่วดินน่ะ
อืม
อืม
ดึงออกมาแล้วมันเป็นกลมๆอ่ะ
อืม
พอฉีดสารแพคโคเข้าไปไม่เกิน 7-10 วันรากมันจะไม่กินอาหารแล้วมันเครียด คือมันไปแตะ ให้เพื่อเบรกการเจริญเติบโตก็คือการแตกยอดก็คือไม่กินปุ๋ยทางดิน เนื้อไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนาะปุ๋ยทางดินเราไม่ต้องใส่
อืม
ใส่ไปพืชกินได้ไหมทุเรียนไม่ได้เพราะเราทำสารไปแล้ว
อืม
คือมันทำให้เครียดเนื้อไหมครับแสดงว่า
อ๋อ
เวลาที่ทำให้เครียดเนี่ยนะครับ แล้วฝนตกเนี่ยทำยังไงพอฉีดสารปุ๊บฝนตก อันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือต้องรดน้ำ
อืม
เพราะว่าไนโตรเจนมันมากับอากาศ พอฝนตกลงมาปุ๊บมันสัมผัสกันกับเม็ดฝน นะครับสังเกตไหมเวลาฝนตกบ่อยเนี่ย พืชอะไรก็ได้มันจะแตกยอดดี
ใช่
จริงไหม
อืมแต่
เพราะว่ามันมีไนโตรเจนสูงในดินมันได้จากน้ำฝน
อืม
กระทบกับ อะไรนะคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับก็ตกลงมา
ค่ะ
นะครับก็คือไนโตรเจนมันเยอะในดินมันก็จะเกิดการแตกยอด เพราะฉะนั้นหลังจากที่ฝนตกปุ๊บให้รดน้ำเลย
อ๋อ
ตอนที่เอาดอกนะตอนที่ฉีดสารแพคโคแล้วอ่ะ ที่เราอยากให้มันเครียดตอนที่มันเริ่มหมดหนาวอะครับให้เราล้าง
อืม
ล้างไนโตรเจน
ล้างไนโตรเจนออกคือเปิดน้ำสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งล้างทิ้งเลย
ล้างที่โคนแต่ใบ
ลาดที่โคนเปิดปกติแหละครับเปิดน้ำเพื่อล้างน้ำฝน
อ๋อ อืมอืม
แค่นั้นเอง แล้วก็ให้อาหารทางใบสะสมตัวหน้าศูนย์ตัวกลางตัวท้ายสูงกว่าตัวหน้า8 24 24ก็ได้หรือ4 24 24ได้หมดหรือ 0 30 30ก็ได้มันจะมีอยู่นึกออกไหมครับแล้วมันจะทำให้กดยอดจะไม่ไหลได้ประมาณ90วันเลย
อืม เนี่ย
แต่ต้องฉีดทุกๆ10วันนะ7 ถึง
อืม
10วันต้องฉีดสะสมไปเรื่อยๆเพื่อกดใบไว้
อยู่ทางใบ อืม
ตัวกลางตัวท้ายสูงใบจะหนาเข้มเขียวมันเป็นลอน
เหรอ
ใช่มันมีสูตรอยู่มีเทคนิค เวลามันดึงธาตุอาหาร นะครับพอมันแตกใบอ่อนมันจะไปเลี้ยงใบหรือเลี้ยงลูกก่อนเลี้ยงดอก
เลี้ยงใบ
ใบ
เลี้ยงใบครับเพราะฉะนั้นมันจะถีบลูกทิ้งเลยถามว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมต้องมี
เลี้ยงใบก่อน
แองเจิ้ล ซีโร่ มันจะได้ไม่ถีบลูกทิ้งและมันทำให้ใบแก่นึกออกไหมครับ
ให้ใบ
กลางปุ๊บแก่เลยไม่เกิน7วันดีไหม
อื
7 วัน10วัน
ดี
ม
โดยที่ลูกดอกเราก็ยังอยู่หางแย้ก็ยังอยู่อ่ะ
ครับ
ไม่ร่วงก็คือตัวนี้
อืม
แล้วสมมุติว่า
ครับ
เขาอะไร ที่เขา เร่งสาร
เร่งสาร
เร่งสารแล้ว
แทคโค ใช่ไหมฉีดสาร
พอเร่งสารมันยังก็เอาสารเพื่อให้ทำสารให้ออกลูกอะ
ทีนี้
และทีนี้พอได้2
ครับ
วัน ฝนตก
ฝนตก
แตกใบอ่อน
แตกใบอ่อนที่แตกใบอ่อนเพราะว่าเขาใช้
ใช่
กรดอะมิโนหรือ
ไม่รู้เขาใช้อะไรไม่รู้เนี่ยเขาคุยกันว่า
ใช้ปุ๋ยผิดสูตรเนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าพี่สาวที่สวนมีปัญหาอย่างเงี้ยโค้ชอยากแนะนำเนาะก็คือนะครับเราต้องเอาตัวหน้าเป็นศูนย์เลยทางใบนะ
ทำสาร อืม อืม
อาจจะ0 20 0 24 24ก็ได้ แล้วแต่สูตรเนาะของ
อืม
โรงงานนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ของเราตอนนี้ยังไม่มีเนาะแต่ปีหน้าเดี๋ยวมี
อืมแต่ฉีดอันนี้ไม่ได้
โอเคไหมครับ
อืม
แล้วเราก็ให้เขาใส่ ยาแมลงอะไรปกติเพื่อกดยอดสามารถกดได้ประมาณ90วันใบไม่ไหลมีสูตรอยู่อยากได้ไหมครับ
อืม
นี่
ต้องถามลูกแหละ
วันนี้ไปเรียนรู้มาใช่เพราะฉะนั้นมันต้องเรียนรู้
เออ เพราะลูกเขยมีปัญหาอยู่เนี่ยตอนเนี้ยพอโดนฝน
ก็คือหมายถึงทำ
แตก
เดี๋ยว
สาร
ทำสาร
แล้วโดนฝน
พาโค้ชไปคุยง่ายกว่าไปอ่อน
พาโค้ชไปคุย
อ่า
นะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ได้เลย
เออ
เนี่ย
ได้
เออร้านก๋วยเตี๋ยว
ทีนี้โค้ชอยากให้พวกเรารู้ก่อนว่าสารแทคโคคืออะไร
เออ
สารแทคโคตกใบแห้งฉีดได้เลยหลังจากนั้น10นาที15นาทีฝนตกมีผลไหมครับ
อืม
ไม่
ไม่มีเพราะไอตัว แองเจิ้ลโก ของเรามันจะนำพา แองเจิ้ล วัน แองเจิ้ล นาย นะครับเข้าสู่เซลล์พืชปากใบพืชเรียบร้อยแล้ว พอแดดออกมาปุ๊บมันก็สังเคราะห์แสงปรุงอาหารเคลื่อนย้ายแป้งน้ำตาลเข้าสู่ท้องกิ่งตอนเอาลูกได้เลยนี่แหละคือจุดเด่นของเราบางคนยังไม่รู้โค้ชทำวิธีไหนรู้ไหมครับก็เอาให้เขาเอาไม้จิ้มฟันมา แล้วก็เอาใบบอนมาใบหนึ่งเอาหยดน้ำโค้ชแค่เอาไม้จิ้มฟันนะแหลมๆเลยนะจิ้มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแทบจะไม่มีอะไรละพอแตะลงไปในหยดน้ำเงี้ยมันแพร่กระจายทั่วใบบอนเลยเขาทึ่งเลย เจ้าของแพปลาเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นไหมบางสิ่งบางอย่างถ้าเขายังไม่เคยเห็นคุณสมบัติของเราอ่ะเราก็ต้องแบบจำเป็นที่จะต้องสาธิตให้เขาดูนึกออกไหมครับเพื่อเกิดความเชื่อมั่นให้กับเขาว่าเฮ้ยมันฉีดก่อนฝนตกได้ภายใน5นาที10นาทีก็ไม่มีผลอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเราได้ทำถึงขั้นนั้นกันไหม นั่นแหละพอหลังจากโค้ชคุยเรื่องราวเนาะว่าต้องใช้อะไรยังไงแล้วเอาตัวปรับสภาพ Angel Love นะครับบวกกับสูตรอินทรีย์เคมี55เพราะโค้ชก็มีเครื่องวัดดินเอาไปวัดที่แปลงของเขามันดินเป็นกรดนะครับเหลือไม่ถึง5นะครับก็เลยต้องปรับสภาพดินแล้วก็รอบที่2ทุกๆ15วันโค้ชก็20วันก็ให้ใส่ประมาณต้นละ2กิโลนะครับบวก55กับ Angel Love นะครับแล้วก็หว่านรอบทรงพุ่มนะครับก็จัดให้เขาอีก4ตัน บวกกรดอะมิโนแล้วก็ตัว Angel Blue Angel 1นะครับ Angel Go นะครับรวมทั้งหมดอ่ะเกือบ100,000 90,000 กว่าบาท โค้ชไปปิดมาได้7รหัส
อืม
8รหัสกลับมาขายคลอโรฟิลกับคาวเพราะสามีเขานะครับโกมุ้ยฟอกไต ก็ขายได้อีก1รหัสเป็นรวมทั้งหมด8รหัสลงไปวันเดียวที่ระนอง เพื่อให้ทุเรียนมันรอดแต่สุดท้ายมันก็ตาย
อืม
เชื่อไหมครับใครทำสวนทุเรียนไม่มีแปลงไหนปลูกแล้วไม่ตายนะครับไปถามดูได้เลยตายทุกแปลงตายทุกสวนแต่วันนี้เราจะทำยังไงให้ตายน้อยดีไหมครับ
ดี
เรารักษามันทันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าที่สวนเราแปลงเรานะครับมันเป็นโรคอะไร แล้วมันต้องการอะไรยังไงนะครับ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนเนาะเอาตัวนี้แหละไปขูดบางๆปกติตามท้องตลาดที่เขาขูดอ่ะมันจะถึงแก่นไม้เลยถูกไหมครับ ถึงท่อน้ำเลี้ยงถึงแก่นแล้วมีดกรีดซ้ำไปอีกแล้วพอฉีดยาลามันร้อนไงครับเชื้อรามันตายอยู่แล้วแต่อย่าลืมท่อน้ำเลี้ยงก็ตายต้นก็ตายด้วยแต่ของเราไม่ต้องฉีดถึงแก่นนะครับไม่ต้องขูดถึงแก่นขูดแค่ ถ้าสมมุติมีเปลือกนะครับขูดแค่ครึ่งหนึ่งของเปลือกครับแล้วเอาตัวนี้ทาก่อนไม่ต้องผสมน้ำเลยนะครับทาเลยถ้ามันมีเชื้อราอยู่เชื่อไหมครับมันจะเป็นฟองออกซิเจนฟู่ออกมาเลย แล้วตื่นเช้ามาไอ้ตรงที่เป็นออกซิเจนฟู่ออกมามันจะเป็นสีขาวเหมือนแป้งเลยแสดงว่าเชื้อรามันตายแล้ว นะครับหลังจากนั้นนะพอเราทาเข้มข้นไม่ต้องผสมน้ำเราก็เอาปูนแดงที่ทาหน้ายางครับเทเอาตัวแองเจิลบลูเทลงไปแล้วก็กวน กับหน้ายางไอ้ผงหน้ายางนะครับพอกวนนะครับเสร็จปุ๊บหมาดๆเราก็ไปป้ายที่ต้นเลย ไม่เกิน3รอบ7วันถึง10วันทาครั้งหนึ่ง7วัน10วันทาครั้งหนึ่งสัก1เดือนผ่านไป 3-4 ครั้งก็ได้ครับ เชื่อไหมเปลือกมันจะรัดเลย แล้วไอ้ที่มันแตกๆเป็นน้ำเป็นอะไรมันจะหายมันจะแห้งหมดเลยครับ เนาะด้วยตัวนี้แหละ
เนี่ยให้ลูกเขยไปใช้อยู่
แล้วทีนี้ถ้ามันขึ้นต้นถ้าแบบมันไม่ได้เป็นเยอะมันเป็นน้ำออกตามต้นอย่างเงี้ยครับแล้วเราเริ่มรู้ว่าเฮ้ยเราอยากรักษาแผลอย่างเงี้ยครับก็แองเจิ้ลบลูเวลาตัดแต่งกิ่งอย่างเงี้ยครับเราสามารถผสมน้ำ ก็คือ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร200 ซีซีน้ำ200 ลิตรถ้า2ขวดนี้ก็น้ำ 1,000 ลิตรแล้วก็ฉีดได้เลยไม่ต้องผสมยาแมลงนะครับเอาตัวของมันเดี่ยวๆเพียวๆเลยแล้วก็ฉีดได้เลยครับทั่วต้นเวลาที่ฝนตกอย่างเงี้ยครับเดือนนึงอย่างน้อยอยากให้ฉีดสัก2รอบ15วัน3รอบยิ่งดี10วันครั้งอย่างเงี้ยช่วงหน้าฝนเนาะเพื่อป้องกัน เชื้อราทุกชนิดนะครับสามารถฉีดได้เลยแต่ถ้าช่วงลุกลามก็ใส่ประมาณสัก3ขวดหรือไม่ก็4ขวดต่อน้ำ 1,000 ลิตรโอเคไหมครับ ฟิวซาเรียมอะไรได้หมดเลย ขอให้ขูดนะครับแล้วก็ทาเนาะแล้วมันจะแห้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ Angel Herb ก็นะครับมี เนาะชุดนะครับกรดอะมิโนสาหร่ายนะครับดูแลนะครับทุกขั้นตอนนะครับเนาะของพืชนะครับได้หมดฉีดได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับก็คือสูตรนี้แหละก็อยากให้ทุกคนเนาะลองศึกษาเดี๋ยวโค้ชจะส่งข้อมูลไฟล์ใหม่นะครับที่มี แองเจิ้ล ชัวร์แล้วก็ แองเจิ้ล ซีโร่ นะครับให้เข้าไปในไลน์กลุ่มเนาะเราก็ไปเปิดดูแล้วก็ save ไว้ นะครับเผื่อแบบเฮ้ยมีคนถามว่ามันคืออะไรใช้ยังไงอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะเปิดข้อมูลเนาะให้เขาดูข้อมูลเบื้องต้นได้แต่ถ้าให้ดีจริงๆก็คือพาโค้ชไปคุยที่สวนเลยกับเจ้าของสวนหรือคนที่ดูแลอย่างเงี้ยครับโค้ชก็จะเนาะให้ความรู้เหมือนเราแลกเปลี่ยนกันเผื่อตัวไหนที่เขาขาดเราสามารถเติมให้เขาได้เงี้ยครับแล้วพอหลังจากที่เขาได้ลองใช้เชื่อไหมครับ ตอนนี้แค่เปิดตาดอกก็คือตัวนี้ แต่พอใช้ดีปีหน้าคิดว่าเขาเอาตัวฟื้นต้นเราไหมครับหลังเก็บเกี่ยว สะสมอาหารคิดว่าใช้ แองเจิ้ล นายท์ ไหมครับขยายลูกเป็นราคิดว่าเขาอยากลองไหมครับอยากเพราะของเราดีทุกตัวไง นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้ลองก่อน มีสวนไหนที่เขาดินไงครับเพราะบางแปลงนะครับที่เขา ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะๆดินมันจะเป็นกรด นะครับดินจะแข็งดินจะด้านนะครับและที่สำคัญเลยเนาะมันก็ส่งผลทำให้ทุเรียนเนี่ยเจริญเติบโตแบบช้ากว่า ดินที่ดีนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจึงเน้นอินทรีย์เคมีเนาะตรงนี้นะครับ Angel Herb ก็จะมีสูตร555นะครับ633นะครับแล้วก็399แทน8 24 24เนาะแล้ว2305วันนี้ก็ส่งไปให้พี่ทิพย์ในไลน์อยากให้พี่ทิพย์ส่งให้ ทุกคนเลยเนาะว่าวันนี้เรามีปุ๋ยสูตรอะไรบ้างนะครับอินทรีย์เคมีนะครับเนาะเพื่อ ทุกคนจะได้ทำงานง่ายขึ้นเนาะแล้วต่อจากนี้ไปถ้าเรามีญาติพี่น้องอย่างเงี้ยที่แทนที่เขาจะไปซื้อตามร้านปุ๋ยร้านยา10ลูก20ลูกเราวิ่งส่งเลยดีไหมครับเราก็ได้ค่าคอมด้วยอย่างเงี้ยโค้ชก็ว่าเนาะน่าจะดีมากๆเลยแหละนะครับ เรา มีรายได้ได้ด้วยนะครับแล้วเกษตรกรเขาเอาไปใช้ชาวสวนไปใช้แล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างเงี้ยครับ เนาะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็จะมีตัวแองเจิ้ลชัวร์เนาะที่อยากให้ทุกคนนะครับลองดูนะครับเผื่อใคร มีลูกค้านะครับแล้วเรายังไม่เคยเข้าไปคุยส่วน แองเจิ้ล ซีโร่ ตัวนี้นะครับก็คือตัวกดยอด นะครับเวลาที่ใบนะครับมันไหล มันจะไหลช่วงที่เราไม่ต้องการ เกษตรกรนะครับชาวสวนเขาไม่ต้องการให้ใบมันมา ยอดอ่อนนะครับพูดถึงใบไหลเนาะก็คือการแตกยอดอ่อนในช่วงของการดอกบานแล้วก็หางแย้ จนถึงกระป๋องนมถูกไหมครับจนถึงการขึ้นลูกของเขาประมาณสัก1กิโลอ่ะเราถึงจะ ปลอดภัยถูกไหมครับถ้ายอดมานะครับเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามายอดมาผิดเวลาเป็นไงครับทุเรียนร่วงเคยเห็นหางแย้ไหมครับทุเรียนออกมาแล้วก็ร่วงอ่ะ เขาเรียกว่าแย้ลงรูใช่ไหมครับ นะครับมันไม่อยู่ที่ต้นแล้วมันลงรูแล้วเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้เรามีตัวนี้นะครับฉีดทุกๆวันเว้นวันอัตราส่วนการใช้ก็คือ20 ซีซีน้ำ20 ลิตร200 ซีซีน้ำ200 ลิตร 1,000 ลิตรก็ 1,000 ซีซีก็คือ1ลิตรก็คือ2ขวดต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับก็บวกยาแมลงยาอะไรได้เลยนะครับส่วนตัว ขั้วเหนียว นะครับ ก็คือขาวเหลือง ฉีดได้ทุกระยะเลยโอเคไหมครับ ขาวเหลืองนี่คือขั้วเหนียวนะครับฉีดผ่าดอกได้เลยเพราะของเราเป็นยาสูตรเย็นอยู่แล้ว นะครับก็สามารถฉีดได้เมื่อก่อนก็ไม่รู้พอเริ่มมาศึกษาที่เขาบอกว่าขั้วเหนียวขั้วเหนียวคืออะไร มันก็คือแคลเซียมโบรอนถูกไหมครับ นะครับแล้วก็ตัว สังกะสีเรามีครบหมดเลยอยู่ในนี้ แมกนีเซียมนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้คู่นี้เลยในการที่จะฉีดเพื่อรักษาลูกเวลาที่มันเป็นหางแย้ขั้วเหนียวอะไรเงี้ยครับได้เลยเนาะแล้วก็ยืดแทนจิ๊บได้เลยนะครับเนาะก็คือคู่นี้เลยก็อยากให้เนาะทุกคนลองดูนะครับเผื่อใครมีสวนตรงไหนอยากให้โค้ช เข้าไปคุยนะครับก็ยินดีเนาะที่จะให้คำแนะนำกับเขานะครับส่วนตัว แองเจิ้ลบรู ตัวนี้ก็คือช่วงที่ฝนเยอะๆนะครับเราก็ฉีดลาใบติดฟิวซาเรียมนะครับราชมพู แล้วที่สำคัญเลย ไฟท็อปโทล่านะครับวันนี้ก็ไปคุยกับพี่มะนาวนะครับซึ่งเขาก็ซื้อปุ๋ยเยอะแยะไปหมดแล้วเต็มโกดังเลยแล้วก็มี แองเจิ้ล ไลท์ เรา ของเราด้วยนะครับแต่เชื่อไหมครับวันนี้สิ่งที่เขาเจอที่แก้ไม่ตกก็คือไฟท็อปที่มากับทางดินซึ่งเป็นเชื้อราตัวหนึ่งนะครับที่มันกินต้นนะครับขึ้นมากับดินรากแล้วก็ขึ้นต้นแล้วต้องขูดหลายๆแปลงสังเกตไหมครับเขาจะขูดแล้วมีดกรีดถึงแก่นเลย แล้วเขาก็ทาอะไรไม่รู้แหละ ที่แดงๆชมพูชมพูเต็มต้นบางแปลงก็เขียวบางแปลงก็ดำที่ดำคือดำน้ำมันเครื่อง
ยุพาเห็นบอกว่าใช้ตัว55น่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ดี แตกใบ ไอ้ก่อนยังไม่ใช้อ่ะ
ค่ะ
ยังไม่แตกใบพอได้ใช้อ่ะก็ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆหรือยังไงเนี่ย
10 วัน
ประมาณ 10
อือ
10 วัน
วันประมาณนั้นแหละ
มันก็รัดแตก
แตกใบอ่อนอันเนี้ย
แตกใบอ่อนเลยใช่ไหมคะเออ
แตกใบอ่อน
มังคุดอันนี้เป็นมังคุดนะ
เป็นมังคุดอ๋อค่ะ
แต่ออกเสมอดิออกเสมอ
ออกเสมอ
แล้ว
สวย
อ๋อ
พร้อมกัน
ค่ะแล้วแต่ก่อนเห็นบอกว่าต้องผสมหลายตัวใช่ไหมคะถ้าเกิดซื้อปุ๋ยอย่างอื่น
ตังกรซื้อมาแล้วเอามาผสมแต่ซื้อหลายตัวซื้อยูเรีย แม่ปุ๋ย อะไรพวกนี้นะหลายตัว 3-4 ตัวอยู่
ใช่หลายตัว มันเป็น
เออ
แล้วมาผสมให้เป็นสูตร
แบบ
มีแค่นี้เหรอ
ค่ะแต่อันนี้กระสอบเดียว
สอบเดียวนี่
รู้เรื่อง ไม่ต้องผสมเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องผสม
อ๋อค่ะ
กระสอบเดียวไม่ต้องผสมเลย
อ๋อค่ะครับ
แน่นอนเลย
แน่นอนเลยตอนแรก
ชัดเจน
ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อค่ะวันนี้ก็
สอบ
ซื้อผลิตภัณฑ์แองเจิลอันนี้แฟนพันธุ์แท้นะคะอันนี้ก็เป็นศูนย์คลังอยู่ที่ บ้านปะเดาเนาะ
กระเดา
ปะเดาอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะคะวันนี้พี่ยุพาทำทั้งสวนทุเรียนสวนมังคุด ลองกองสวนยาง
เงาะ
เนาะอันนี้ก็ทำไม่เยอะค่ะ100 กว่าไร่นี่แหละค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ